พ่อใหญ่แม่ใหญ่เออเออ แล้ว แล้วละบัดนี้ ละมาแล้วเผยอดแจงจะต่ออุ่นภูมิศาสตร์ละนางเอ้ยเฮาเพิ่งโลเดคักขอบพระใจเอ้ยพระนางโลนเนียม ละพี่ของตัว คือเมีย เล่าใครจะออกว่าโอ้บน ว่านางเกิดเป็นโลกคนพ่อแม่เป็นชาติเสือพงเจ้านอพญา เน ละพ่อ แม่พา คันเที่ยวดาวจึงลงปาวนาสน ส่วนเจ้า เป็นโลกมาส่วนเขาเป็นโลกคนเพบตี พอดี คอยฟังไปกันเด้อจ้าทางข้างหน้าไผสิเป็นโลกคนไผสิเป็นโลกมาบ่นั้นจ้าสิโล แรงและขอเวลง ซ้ำเน พวันคอย จัง ต่อกว่า แม่ทุ่ม เออ เนี่ยนะ เด ล่ะเอ้ยคันจะว่าจังสัน คันจะว่าจังสันพะน้องนาง พี่ของเจ้ากราบทูลพี่นี่ว่าเขานั้นเป็นลูกพระราชาต่างบ้านต่างเมืองพุ่นเด้อล่ะ
เอาเพิ่นมาสร้างเว้าสร้างว่าเพิ่นสิเว้าสิว่าจังไดก็เรื่องของเพิ่นดอกพระเจ้าพี่เอ้ยแต่ว่ากระหม่อมฉันนี่เกิดได้ใหญ่มากก็เห็นนางพญามาขาว เป็นผู้เบิงเป็นผู้แย่งเป็นผู้เลี้ยงผู้เกียก็เลยนับถือเพิ่นว่าเป็นแม่จังสั่นละพระพุทธเจ้าค่ะ
เออ อ้าวคันว่าจังสันพี่ก็บ่ได้ใส่ใจอิหยังดอกล่ะพี่หูคักเรียบร้อยแล้วคันลูกคนแท้ๆสิมาว่าเจ้าของเป็นลูกหมูลูกหมามันก็สิเองมันก็สิอยากอายอยู่ แต่ว่าเจ้าเว้าความจริงแน่ชัดแล้วพี่บ่ว่าเจ้าสันใดดอกเอาขันแม่นเจ้าว่าจังสันไก่เจ้าไปพักผ่อนซะเด้อล่ะเด้อ
ถ้าเช่นนั้นแล้วกระหม่อมฉันขอกราบทูลลาเด้อพระเจ้าพี่
เมื่อพระราชาได้ทราบความจริงแล้วว่าทั้งสอง เป็นลูกของนางหมาขาวที่เขาเก็บมาเลี้ยงไว้พระองค์จึงปกปิดความในใจไว้แต่เพียงผู้เดียวโดยไม่บอกให้คนอื่นล่วงรู้ก็มีนักกาละครั้งนั้น มุย
ตั้งสุตวาบัดนี้จะได้ย้อนกล่าวถึงผู้พี่สาวและมเหสีของพระราชาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อความลับถูกเปิดเผยเพราะคำเฉลยของน้องสาวผู้ปวดร้าวคือผู้พี่ใจไม่ดีหากแม้นพระราชา หากพระราชาขับไล่เข้าป่าคงยากไร้ตลอดกาลนางไม่อาจนิ่งดอนใจ ก็ได้เร็วพลันไปที่บ้านของน้องสาวแล้วก็เอ่ยเผยกรรมสิทธิ์ของตนออกไปว่า ข่อยหากว่าแล้วข่อยหากว่าแล้วมาพูดมาพูดแท้ มาพูดมาพูดแต่มันก็พูดคือเกินเตีย ว่ามันเขาซาแนวดับแนวดีพะนะพระราชาเอิ้นข่อยไปถามแล้วบ่แล้วไปเอิ้นน้องสาวขึ้นไปถามพะนะยายจักมันสิว่าจังไดจักมันสิว่าจังไดมันสิว่าคือข่อยอยู่กับบ่จัก คันมันเพิ่นจับได้ไล่ทันเพิ่นสิบ่ขับข่อยหนีออกจากไพ่พระมหานาครสัมสาติมาบ่ได้ดอกแต่ว่าฟังเสียงอยู่นี่มันว่าเป็นลูกคนลูกคนหยังนี่ล่ะไปถามมันกันน่ะ ละ ละเอ้ย ดูเฮียนอยู่สั้นบ่ได้น้องสาว
เป็นเสียงอีกามาแตาใส่มาห้องแกดแกดมาตั้งบัดนี้เนาะ
เอา จะแวงว่าเสียงปู่เสียงกาจังสะบัดเนี่ย
คืออย่างนี้ตะกากากาแม่นกามาแตาใส่มาห้องเว้ยเว้ยวันวันจังซี่
ละ ละเอ้ย เสียงเอี้ยโอ้ เสียงเอี้ยตัว
อ้าวเสด็จพี่พระมเหสีแม่นเสด็จไปจังใดมาจังใดเนาะเพคะคือจังใดมาหอดบ้านหอดเฮือนของกระหม่อมฉันจังสี่แม่นมีเหตุห่อนทรัพย์สิ่งสันใดขอให้ใครว่าจ่าบอกมาเดี๋ยวนี้ก็ได้เพคะ
อากะบ่อื่นบ่ไก่ดอกลา
ว่าจังใดพระเจ้าพี่
เมื่อวานนี้พี่ได้พี่ได้ยินข่าวว่าพระราชาเอิ้นเจ้าไปถามว่าเจ
แม่นพระเจ้า
เพิ่นถามเจ้าว่าจังไดล่ะล่ะ
เพิ่นกัดถามเรื่องถามเล่าว่าสารทุกข์สุขดิบเข้ามาอยู่ในเวียงในวังนี่เป็นจังใดมาจังใดอยู่ดีสบายอกสบายใจบ่
ฟังสั้น
แม่น
ถามซ้ำนี่ติ
บอกกับมีอีกอยู่พระเจ้าพี่
ถามจังไดอีกล่ะ
เพิ่นก็ถามว่า
ว่า
อืมเหตุไฉนจังได้เข้าไปอยู่ในป่าในเขาลำเนาไผ่พ่อแม่ชื่อเสียงเรียงน้ำว่าจังไดอยู่บ้านใดเมืองใดสันเด
อีหล่าตอบว่าอย่างไรบัดเนี่ย
ฮะ
อีหล่าตอบว่าจังไหนล่ะ
เอาก็ตอบเป็นความจริงนั่นแหละพระเจ้าพี่
ตอบว่างไดก่อน
เพิ่นถามหาพ่อหาแม่
แม่นอีหล่าว่างไดบัดเนี่ย
ล่ะบ่เห็นหน้าพ่อบ่เห็นหน้าแม่เห็นแต่หน้าหมาขาวเป็นผู้เลี้ยงผู้เกียก็เลยบอกเพิ่นว่าอันหมากับบ่จักละเป็นผู้เบิ่งผู้แย่งเป็นผู้เลี้ยงเป็นผู้เกียเพราะว่าหมาตัวนี้เว้าได้คือจังคน
เอา เอา
หาเนี่ยอยู่เนาะกินมาสู่สองหลานนี่ได้อยู่ได้กินจนใหญ่กล้าหน้าบ้าน
เอา เอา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 
แต่ว่าอันอาจจะพ่อแม่อาจสิเป็นกูเป็นคนแต่ว่าเพิ่นเอามาปล่อยถิ่มอยู่กลางโคกกลางป่าหมาเลยเก็บมาเลี้ยงสาสัมพัมกันก็เลยตอบว่าจังสั้นล่ะพระเจ้าพี่
เอา เป็นแปลนในว่าเป็นลูกหมา
กสิว่าจังสันก็คือพระเจ้าค่ะ
มันมันเบาหวานกูที่ฉุนเลยแต่บัดเนี่ยมันเบาหวานกูที่ขึ้นเลยแต่บัด
เอามันเป็นจังไหนคือว่าจังสัน
โท ก็โพดคือเกินเถอะ
ว่าจังไหนพระเจ้า
จังไหนจังไหนไปบอกเพื่อนว่าเป็นลูกหมูลูกหมาจังสั้นล่ะเอ้ย
บ่ได้บอกว่าเป็นลูกหมูลูกหมาบางเทื่อบางที่เป็นลูกคนแต่ว่าเพิ่นเอามาถิ่มหมาก็เลยเอามาเลี้ยงสาซ้ำซองบ่เห็นจังสั้นล่ะพระเจ้าพี่
เอาบ่บอกจังไหนล่ะ เอ้ยไปบอกเพื่อนล่ะแม่ว่าเป็นลูกคนแม่
ฮะ
ก็สมองหูจักตัวจักต้มเปลี่ยนแจ๊จะมูจักต้ม
พระเจ้าพี่เอ้ยสัจจังเวอมตะว่าจาความสัตย์จริงเป็นสิ่งบ่ตายก็บอกเป็นสองประเด็นอยู่พระเจ้าค่ะบ่แม่นว่าบอกว่าประเด็นหนึ่งประเด็นเดียวสุดท้ายนี่เก้าเสียนสิบเสียนก็คือเห็นนางแม่พญามาขาวเป็นผู้ขาบเมียมาเลี้ยงมาเกียจังสั้นล่ะก็เลยบอกเพิ่นไป
โอ้ยมาปวดมาเกินแค่น้องสาวนะมันสมหูจักตัวต้มจัก
ตัวบ่เปลี่ยนดอกพระเจ้าพี่เอ้ยยันอาญาโทษถึงตาย
เจ็บอกเด้ ตันไฟไหม้ เจ็บว่าใจได้น้อพ่อปันถือดอกฟ้าผ่า เจ็บอกเด้พ่อปันเหยียบขี้มา ถ้ายันเต้นเหยียบขี้มาเด่นน้อม นะโอ้ยน้อเมียแม่ทุ่มเอ้ยบ่อยากจมมากได้ปล่อย บ่อยากต่อยแห่งจำตีบ่อยากตี แห่งจำใจบ่อยากเวียนแห่งจำลอง บ่อยากมองก็ได้เบิ่งเบ้ามาเลิดเปิดเปิงกาเพราะความเครียดเขียนมันอัดแน่นอยู่วังคอ เครียดแท่นอสั่งแท่นอพ่อปันว่ากินของเผ็ดเกิดว่าใจห้อยแห้งอยากหมดดินดอกลงเพื่อนจามต้องเฟื่อนเกินคำลองซ้ำกับคนบ่ทันตายถือขวังดอกพวงหลีดเจ้าอาลานเกียรติศักดิ์ได้ทราบหัวขันใจ ในน้องสาว ความว่าจริงมันสั่งเว้าสาวเรื่องเก่ามาเปลี่ยนมวนเจ้าหัวลานกะสิมีตั้งแต่สวนดาปะจันน้องสาวบ้า มันนั้นจางให้แตกกิ่งถามบอกวันเสียวจริงมันยังเผยเว้าให้องค์เจ้าทราบพล เป็นลูกคนอยู่แท้แท้มันยังเปียไปหามมา นางปากดีเมื่อปัญญา ดีมันจิพายอนขอสั่งสอนดอกมันบาง นายอีนางตาฟางขันนาเว้าดอกความซื่อมึงบ่ให้คนลือเจ้าสั่งเว้าจังสันอีนางบ้า หากะเทิน นี่ละหนอเพิ่นว่าเอินนี่ละหนอเพิ่นกล่าวเอินว่ายิงสัวปัญญาสามงามแต่กายหัวใจเลวโลดแหลกเหลวปันตมคุณ บุญว่ามันได้ไหมยังกันในวังในปราสาทได้เป็นเมียของอามาตย์เนี่ยรับอยู่เนี่ยอามาตย์ กะพอความคันปากเบาคันความ ผู้พี่ มา เขาว่านั่นตัววันนี้เขาพามันโตนอนเวนเพิ่นว่าหอมตัวว่าเหม็น เพิ่นว่าเย็นตัวว่าหอน